อ๋อน้องตื่นหว่าไปคิดไข่ขห้เนาะเฮ้ยแขยน้องมาเนาะค่อยๆเบาๆเบาๆอ๋น้องมาแล้วแวงมามามาตื่นแล้วหว่าอ๋อไอมาบอกแม่ว่าน้องตื่นแล้วนี่กินนมมะกินนมป่ะหน่เนาะแม่อันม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 อ่านมนมเน้อนมเน้ออ๋อฮูบอกแม่เสว่าน้องตื่นแล้วอะ Đã tù rút tù không ngon đó, Rồi khỏi đơ, đi mùi đấy Bà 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 thẻ to bà đi nè Hả chín đồng to thư Hả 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 mua หมดแล้วน,นี่มเจาะเสนนี่เลยได้ใส่แล้วอ่าอายไปใส่แล้วโอ้ปุ๊บเปิดโทรทัศน์ให้หปะนี่เหรออันนี้หนุหน่มเลยลูกอ่ะอ๋อลูกปลาลวดปลาลวดมาให้น้องลิน <laughs> Màu lốt vào Lốt bên nhựa nó vào, Chịp tà bà. ai cái chịp tà nó Như <laughs> <laughs> Chịp tà ơ oh, oh, bà. bà nóng lên nóng nè yeah, Lốt nóng nữa. Yên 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 <laughs> ลถวอวสามเอาอ่านรถนะอาวเด้อ่ะ,อะออกินน้ำกันเด้อกินนมน้ำกันเด้อฮักแพงกันเด้อเป็นไอ้น้องกันเด้อเนาะฮักแพงกันเน,ะเนานนเนะนาแม่นบอกอ้าอยยิงหูเส็นน้องให้น้องตื่นนอนแล้วน้องให้อ้ายหูเส็นเน้อเอ,อาลูกเนาะ สาดนี S S ่ตอนนั้นก็งามหน่ะเนาะพาตันจิกมันเลยแม่กำลังสาะตัวไม้ให้เนื้อแม่กำลังสาะสาดตัวไม้ให้เนื้อจิกมันเลยเนาะไม่ให้อหรอ